มาครับ อ้าวผู้ชม
ดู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 
เพื่อนๆ นี่คือผมให้นิยามว่าข้าวแกงรสซิ่งเหมือนสัญชาตญาณบอกว่าไอ้เหี้ยน่าลองว่ะอันนี้คือปั๊มปตท.ที่กำลังจะไปปากน้ำก่อนขึ้นทางด่วนไปพระราม2อะไรพวกนี้เนี่ย
เยื้อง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 ถ้านี่ก็
ศรีนครินทร์เหรอ
เยื้องเยื้องโรมัน
แต่ว่าปั๊มเนี้ยมันยังไม่ข้ามไปนู่นนะ
ยังไม่ข้ามไอ้ทางด่วนอ่ะ
ใช่มันยังไม่ข้ามทางด่วนอยู่ฝั่งศรีนครินทร์ตรงนี้นะ
ครับ ตีน้อยบีกินอะไรเนี่ยใช่หมด
ตีน้อยบีกินอะไรพวกนี้นะครับผมปั๊มนี้เลยเอาชั
เอาชัก
กชานไหมเอาชักชานไหมไอ้เหี้ยนี่มันพี่เต่านี่หว่าเอาชักชานไหมไอ้ฉัด
<laughs> เอาชักชาญ โอ้ยไม่ต้องฉอน
ไม่ต้องช้อนไอ้ฉัด ไปพี่
ไป
เฮ้ยพี่ปลาดุกยังมีว่ะ
ปลาดุกมีเอ้า
โอ้ยอันนี้ก็มีเนี่ย
กะเพราไก่ค่ะพี่ เหลือหน่อยนึงนะ
เอาอะไร
แม็กบีเครื่องในของผมว่าปลาดุกครับราดข้าวได้ไหมราดข้าว
ได้เลยค่ะพี่
อุ้ยมีไข่อันนี้ไข่พะโล้ป่ะครับ
ไข่พะโล้อยู่นี่จานนี่ไข่ต้ม
อ๋อไข่ต้ม
จ้า
ของผมเอานี่แหละปลาดุกหนึ่งแล้วก็ผมขอเหมานี้มาเลยขอเหมานี้มาเลย
ได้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 
แล้วก็ไข่ต้มครับ
จ้ะ ได้
แถมให้อีกหน่อยเพราะว่าปลาดุก
นี่แถมนี่แถม
ไอ้ผัดกะเพราไก่มันน้อยไป
ไข่ต้มครับไข่ต้มมาเลย
ของผมผัดถั่วกะเพราครับ หมูหวาน
ผัดถั่วกะเพราหมูหวาน
หัวขาหมูหมดแล้วนะขาหมูน่าจะอร่อยแล้วก็โป๊ะไข่ดาวสักใบหนึ่งครับ
โป๊ะไข่ดาวใบหนึ่ง
เต็ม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 ป้าไม่ต้องใส่ถุงก็ได้นะยืนกินนี่เลยดีกว่า
โอเคค่ะ
เชียนเรียกป้าไม่เห็นหน้าเลยเรียกป้าเดี๋ยวป้าโกรธอีก
นี่พี่ก็ได้
จ้า
นี่ครับ
ขอบคุณครับพี่
ปลาไม่จ้ะ
นี
เจ๊ขอช้อนเนี่ยมึงต้องเรียกเจ๊นะงั้น
่ อ๋อนี่ของคุณนี่
ใช่ใช่ของผมวางนี้เลย
นี่ของคุณ
ผมขอยืนกินตรงนี้เลยครับ
ข้าวแกงยืนกิน เอามาง่ายๆเหมือนอย่างกับป๊อกๆกันนะเหมือนป๊อกๆกันนะอ๋ออันนี้เป็นแบบเหมือนแกงพวกต้มแกงคั่วเนี่ย
อย่างบอกเลย ใช่ใช่จริงๆอะถ้า
อันนี้ใบละยี่หร่าเหรอ
ใบยี่หร่า
ใช่ป่ะ
คือถ้าเราไม่ใส่กล่องเขาจะมีถ้วยโฟมเราจะกินง่ายกว่านี้
ใช่ใช่
แต่เราไม่ได้บอกเขาเขานึกว่าเรากลับบ้านเนี่ย
ใช่ใช่
ดูสิ
หืม
ได้ feel วะได้ feel นะ
เฮ้ยได้ feel ได้ feel พี่ ผมอยากให้คุณได้ลองชิม
เฮ้ยปลาดุกเหรอ
ได้ feel
อืม เฮ้ย
อุ้ยรสชาติดี
เหมาไหมอีก2 ชิ้นเหมาไหมใส่ถ้วย
เหมาว่า
เอาปลาดุกใส่ถ้วยถ้วยหนึ่งก็ได้ครับ ไม่ยังราดข้าวครับ
ได้เลย
เหมาเลย
โอ้อันนี้ครับขอเหมาครับนี่ อันนี้อะไรอ่ะผัด
กะเพราเครื่องในใช่ป่ะ
กะเพราข้างในใช่ครับใช่
กะเพราเครื่องในแม่งสุดยอด
โอ้โหเวลามันโดนแดดได้เลย
โอ้โหดูดิ
เฮ้ย อ้าว
โอ้โหเดือด
ดีนี่
จ้า
ครับ
วางครับ
ใส่น้ำมันก็หก
อ่า
นี่อันนี้กะเพรานะ
นี่
โอ้โห
คนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะเที่ยงแหละน่าจะขายในกี่โมงครับ
ตี 5ค่ะ
ตี 5
โอ้โหนี่เรามาปลายแล้วเนี่ยฮะ
ปลายแล้ว
ไปปลายแล้วเนี่ยตอนนี้เอามา
ถูกมากกับข้าว30 บาทเอง
เท่าไหร่ครับ
สามเนี่ยกับข้าวถ้าเป็นกับข้าว30
อย่างที่ผมสั่งเลยเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อนี่50 บาทอ่ะ
50 บาท
สองจาน 40
สองสามอย่างนะ
สามอย่าง
สองสามอย่างนะ
ให้คุณต้องชิมนี่ว่าผัดถั่วเพราะว่าเป็นอาหารคลาสสิกนะผัดถั่ว
อือหือ ผัดถั่วหมูสามชั้นนี่อย่างใช่นะ
ใช่
อุ๊ย
เซอร์ไพรส์นะ
ใช่เลยดี อร่อยดิ
อร่อย
รสชาติแบบเป็นข้าวแกงภาคกลางอ่ะที่อร่อยรสชาติคล้ายๆแบบว่า
อ่า
ป้าเราทำยายเราทำอ่ะคืนนี้เลยพี่
ไฟเย็นป่ะไฟเย็นป่ะ
เดี๋ยวเอาแน่นอนเดี๋ยวเอาแน่นอน
มา <laughs> นี่
เอานี้ได้ไหม
วางนี่เลย
เดี๋ยวเป็น heat stroke เลย ขนมจีบดีกว่าเฮ้ยโอ้โห
ขนมจีบหรือเตี๋ยวหลอดผมว่าขนมจีบ20ครับ
เดี๋ยว เอาไงดี ขนมจีบแล้วกันขนมจีบแล้วกันขนมจีบแล้วกัน
ขนมจีบ 20
อะไรครับ ขนมจีบครับ
ขนมจีบ20ครับราดซอสใส่กระเทียมเลยฮะ
มีเท่าไหร่บ้างครับ20 40
อ๋อ30 30ได้
อ๋อ 30 40อ่ะ10 20 30 4อ๋อไม่นะ
30 สี่ ชอบแล้ว
40 40จ้ะ อู้เยอะนี่
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
อู้เยอะนี่40เยอะนี่
ลั่นเหรอ
อุ้ย
มึงลั่นเหรอ นี่
แพ็คมาแล้ว เกี๊ยวกรอบ ผสมกากหมู เต็มๆครับ
เทให้ไปเลยเต็ม
นี่ นี่ นี่
โอ้ยทุ่มท่วมทุ่มท่วม
อย่างนี้ต้องปรุงใหม่ป่ะนะ ไอซอสเนี่ยหรือว่าไม่ต้องครับ อ๋อปรุงใหม่ทุก
ปรุงใหม่เหมือนกันหมดเลยเนาะ
แสดงว่าเขาปรุงใหม่กันทุกเจ้าเนาะ
หลายร้านปรุงเอ้ย น้ำส้มหน่อย
ถึงว่าทำไมแต่ละเจ้าอร่อยไม่เหมือนกัน นะ
อ๋อเพราะว่าซอสปรุง
ใช่ครับ
นี่ครับ
นี่ครับนะ
ครับ
ต้มเจ๋ว นะอ่ะ
มันคือขนมจีบจิ๋วนะขนมจีบรสซิ่งอะนะ
คุณอยู่แถวนี้มีที่เที่ยวไหมมีไหมแถวนี้
เพราะตอนนี้เพิ่งกลับมาเปิดใหม่
ศรีนครินทร์สมุทรปราการ
คุณจำได้ไหมเพิ่งกลับมาเปิดใหม่ตอนนั้นเรามามันปิดไปฟาร์มจระเข้
มันปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
มันเปิดมาใหม่แล้วเห็นพี่ไปอยู่
ไม่แบบเอาใหม่ๆนี่เลยนะ
ใช่เพิ่งเปิดเลยเจ๊ก้อยเพิ่งไปเมื่อวานเนี่ย
ไม่ตอนนั้นแม่งล้างเลยนะ
ใช่
จริงเหรอ
เออตอนนี้แม่งเปิดใหม่ละน่าลองเข้าไปดูเหมือนกันว่ามันมีอะไรใช่
ฟาร์มจระเข้นะ ไม่ได้เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
เขาบอกไม่นะต้องลองเข้าไปดูผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเมื่อวานก็วันจันทร์
เอางี้ เอาเดเฮ้ยคุณชิมก่อนก่อนไป
ปลาดุกเฮ้ยใส่นี้ ผัดถั่วนี่มันถั่วต้องไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้กินนะเว้ย
เฮ้ยคลาสสิกมากเว้ยพี่รสชาติอะเดี๋ยวพี่นึกออกเลยว่าสิ่งที่ผมพูดอะ คืออะไร ใช่ป่ะ
อืม ให้ถั่วยังกรอบเลยอ่ะ
ใช่หมูหวานเป็นไงครับหมูหวาน
ไม่ใช่หมูหวานมาไก่
หรอไก่หวานไก่หวาน
เออ เฮ้ยอร่อยว่ะ
ใช่พี่ดีเลย โอ้โหเลยนะได้เลยอ่ะ
ผมว่ามันขี้เหร่ว่ะเจ้านี้
โอ้ดีเลยแหละ แล้วขายตั้งแต่ตี 5ครับ นี่ฮะพี่เขาหมดแล้วนี่ไงกลับมาซดนี่ปลาดุกทีนะ
กลับมาใช้คำว่าอะไรนะ
กลับมาซดปลาดุกอีก แต่ปลาดุกเขาอร่อยว่ะพี่แกงคั่วภาคกลางเหรออย่างเงี้ย
เออ
ใบยี่หร่าอย่างเงี้ย
กูว่าแกง เผ็ดปลาดุกอ่ะ
เออแกงเผ็ดแกงเผ็ดพี่ใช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 ้คำว่าแกงเผ็ดถูกต้อง
ผมว่าอร่อยเจ้านะกดไปเลยดีกว่าไม่ต้องหั่น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอางี้เลยเหรอโดนไปไหนปะเนี่ย
เราได้ไปฟาร์มจระเข้ไง
อ๋อ
มึงว่าจะไปไหนวะ
<laughs> เฮ้ยข้าวแกงอันนี้สามแจ๊บนะได้นะ
สามแจ๊บเลยนะ
สามแจ๊บนะไปฟาร์มจระเข้ไหมเนี่ย
ฟาร์มจระเข้
รูปแบบข้าวแกงอย่างนี้เราไม่ค่อยเห็นนะ
เออข้าวแกงรสซิ่งนะใช่ปะ
มันมีนะแต่ว่าเราจะไม่ค่อยได้เห็นนะที่เป็นข้าวแกงรสซิ่งเงี้ย ไปมาเดินเที่ยว
ป่ะฟาร์มจระเข้ดีกว่าไปดูว่าเปิดใหม่เป็นยังไง
ชาละวันยังอยู่หรือเปล่าไก่ทองยังมีไหม
ลุงเย้าอยู่ไหมลุงเย้า
ลุงเย้าอยู่หรือเปล่าแม่ปลาบูสบายดีไหม
ครับ แม่ป้าบูอยู่ฟาร์มจระเข้เหรอ ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยขยันพูดซะด้วยไอ้เหี้ยวรรณคดีไทยไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวไอ้เหี้ยเลยเอาไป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 
ป่ะป่ะป่ะ เฮ้ย เปลี่ยนใจทันปะวะ
ทำไมวะ
39 องศา ฟาร์มจระเข้
เดี๋ยวว่าแต่หมาบ้ากูว่าตอนนี้จระเข้แม่งบ้าไปแล้วมั้ง
อุ้ย อุ้ยแล้วคนเยอะดูดิ
คนเยอะคนเยอะมากเลย เต็มเลยอะ งั้นเราเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันไหม
ได้
บัตรซื้อบัตรก่อนซื้อบัตรก่อน
แฮ่
เกะกะไปเมิด <laughs> ทั้งเสาทั้ง <laughs> นี่เกะกะไปเมิด
เฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็นรูปเมื่อก่อนตอนผมเด็กๆใช่ป่ะรูปนี้คือรูปขายของที่นี่เลยรูปช้างนั่งกับรูปใส่หัวเอาหัวใส่
ใช่ ฉันนั่งกับนี่ เอาหัวใส่เข้าไปอะ
ใส่ไฟบังอย่างเงี้ย ผมว่าผมเดานะ200คนละ
เฮ้ยใช่เหรอ
มีสิทธิ์
ทำเป็นเล่นอ่ะคุณ ลองดูซิ ขอซื้อ ticket หน่อยครับ2 คนครับอ๋อ 2 คน160เอง
นี่เท่าไหร่นะ 160โอนไปก่อนโอนไปก่อน
สแกนได้ไหมจ๊ะ จ่ายสดเลยจ้า
จ่ายสด
สงสัยไม่ได้เข้าแล้วมั้ง
รอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปอัพที่รถก่อน
<laughs> สงสัยไม่ได้เข้าแล้วเรา รู้กันนะครับ โอนบ่ได้นะครับต้องเตรียมเงินสดมานะครับมาพร้อมเงินสดแล้วจ้าป้า
ไม่มีเงินสด
คนละ 80 บาท
กลับมาเปิดนานยังอะป้า
เริ่มวันที่ 1อะค่ะ
โอ้ยเพิ่งเปิดเองปะโถได้ 10 กว่าวันเองเฮ้ยยังไม่ถึง10
อ๋อเพิ่งเปิดก็บอกแล้วโถ
วันเลยนี่มา
ยัง
ดูเลยความคลาสสิกของมันนะดูเลยนะ
เทียบ80 บาทเองค่าเข้า
ร้อย
ครับ
ขอบคุณครับเข้ามาหมื่นกว่าคนแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
บ่าย 2ใช่ไหมครับ
บ่ายสองมีโชว์
เอาแล้วโชว์งับแขนโชว์งับแขน ผมว่าผมจะหาที่อยู่เนี่ยจระเข้ปิ้งนมสด <laughs> จระเข้ปิ้งนมสด
ใบฉีกอีกเฮ้ยนี่ตัวนี้อยู่เก่าแก่เลยนะ
ใช่เก่าแก่จัดเลยอ่ะ ลานแสดงช้างไอ้เหี้ยเราต้องยังไงดีวะพี่ผมจำได้ตรงเนี้ยที่เรามาซื้อเนื้อจระเข้
เฮ้ยไอ้นี่ยังอยู่ไหมไอ้ไดโนเสาร์อ่ะข้างในมี
ทาเดอร์สลัดเนี่ยข้างในอ่ะเทียบ
ใช่ น่าจะ
เห
ยังนะน่าจะยังไม่บุก
มือนแม่งน่าจะยังไม่เปิดเต็มที่ป่ะวะ
อันนี้ยังใช้ได้ไหมแผนที่นี้
นี่ทางเข้าเราอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยนี่กี่โมงแล้วเนี่ยนี่เขาจะโชว์ 2 โมงแล้วเนี่ยเขาจะโชว์2
ดูดิดูดิดิ
โมงแล้วเนี่ย
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงหมอมีให้นมหมูให้นมหมู
เฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นนี่ที่โชว์เสือดิสกอร์
นมหมูที่นี่ให้นมโอ๊ตนะนมโอ๊ต
นมโอ๊ตมิลเหรอ
oat milk เป็นไง <laughs> มึงไปหรูซะแล้วไอ้เหี้ยไปหรูซะแล้วนมโอ๊ต
โอ้กินหรูด้วย กินหรูด้วย เขากำลังค่อยๆปรับใหม่เว้ยเปิดกลับมาเปิดแล้วก็
ใช่ ไอ้ที่มีหมากับลิงอะใครนะไอ้ตอนนั้นอะที่เราดูกันที่ของญี่ปุ่นอะ
ใช่
ตังเปาะ
ปังคงกับเจม
นี่อะปังคุงเนี่ย ปังคุง เนี่ยปังคุง
ปังคุง
ปังคุงนางหมาคุ้ย
ไอ้เชี่ยสวนว่างเกงจอเข้ เชี่ย
กำลังจะบอกอะไรเงี้ยมีแต่
ของแท้
นี่อะช้างไอ้สัตว์นี่มึงเจอเกงจระเข้เข้าไป
ของแท้
สงสัยเดี๋ยวกลับเดี๋ยว
เดี๋ยวขาออกขาออกขาออก
ขาออกเดี๋ยวขาออกเฮ้ยเดี๋ยวขาออกผมซื้อ
ต้องคู่กับเสื้อนี้ป่ะเสื้อฟาร์มอ่ะ
ก็ทำงานที่นี่เลยไหมล่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่ผมเอานะผมเอานะ
เอาผมเอาถ้ามีไซส์ใหญ่ผมเอาตัวหนึ่ง
ขอดูภาพ เขาเรียกว่าผ้ามันไม่หดอะถ้าซักอะ
อ่า
เฮ้ยอันนี้ดีกางเกงจระเข้ฉี่ไปอีกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมวยหมดเลยอะ อันนี้ลาป่ะ
กลัวจะเป็นม้าแคะป่ะเฮ้ย
ม้าแคะหนมครก
<laughs>
ไอ้เหี้ยต้องมีเตาหนมครกเดี๋ยวเล่นมุก สวนสัตว์เจ้าฮาไปไหนเนี่ยอ๋อนี่เป็นม้าแคะครับก็เลยเอาหนมครกไปให้มันด้วย
ครับกระทงละ30
ไอ้เหี้ย
อันนี้ป่ะที่เขาเรียกหน้าม้าป่ะหน้าม้าป่ะอันเนี้ย
เนี่ยหน้าม้าเนี่ยหน้าม้า
อันนี้หน้าควายเผือกนะเห็นยัง
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับหน้าม้าหน้าควายอะหน้าเหี้ยครับผมนี่ตอนนี้พวกแบบยุโรปกำลังฮิตทรงนี้เลยนะหน้าม้าปุ๊บแล้วไว้เป็น
เออ
mullet
mullet
รับสายอะ
mullet mullet
มีตัวเดียวถือว่าไม่ผิดกฎหมาย
ครับ ตอนนี้ก็ได้4-5 ตัวได้อยู่
แต่ถ้าอยู่นี้ 4-5 ตัวเนี่ยสบาย ถ้าเลย6เนี่ยผมว่าโดน
ผมว่าตำรวจลงเขอเป็นผู้จำหน่ายม้า
ยังไม่เจอจระเข้เลย <laughs> เด็กรุ่นหลังก็ได้ยินจากพ่อแม่พี่ป้าน้าอา
อืม
คนเก่าก็คิดถึงเวลาเห็นเด็กๆน้องๆหนูๆมาเนี่ยคือแบบแม่งใช่เลยนะแม่งเป็นบรรยากาศที่เราตอนเด็กๆเลยเนี่ยมันจะมาเป็นครอบครัว
อ่าใช่ ใช่ใช่
มันจะมาเป็นครอบครัว
ผมลุ้นอย่างนะให้เขากลับมาทวงความยิ่งใหญ่คืนได้นะ
แต่ยากเพราะว่ารูปแบบมันเปลี่ยนไปหมดแล้วไงพี่นี่ให้ม้าแคะอาหารให้ม้าแคะเนี่ย
นะ เฮ้ยสดนะเราน่ากินเองมากกว่านะ แครอทสดกึบเลยนะ
ช่วงนี้ไม่ได้กินผักเลย
<laughs> ผมเจอของคลาสสิกว่ะคุณต้องเอาว่ะ
นู่นใช่ไหมนู่นใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวคุณลองดูลองปลาแปลลองดูป่ะ
ใช่เอาหัวไปลอง ไป
มันคือรูปอะไรวะพี่
ไม่ให้เอาหัวเอาคอพาดไง
โอ้โห เหี้ยเกือบตายจริงอ่ะมันร้อนนะดิ
ร้อนเหรอนึกว่าคมลุงยาวลุงยาว
ใช่ ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ถูกไหมเนี่ย
คุณต้องเอาไหล่ลงให้เพราะว่าเอามาแต่หน้าย่อตัวจบเลยอย่างนี้จบ
อย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหม
อย่างนี้จบถ้ามองไกลๆใช่คล้ายอยู่
มีเหี้ยหล่นมาทับนี่ก็ตายห่าเลยนะ
หรือว่า
รถไฟเนี่ยมีรถไฟด้วยเนี่ย
มันจะมีรถไฟอยู่อันหนึ่งที่วิ่งแต่ผมไม่รู้ว่าเขาขับยังมันเพิ่ง10 วันไงเดี๋ยวรอดูโชว์จระเข้แล้วก็ขับรถไฟ
แล้วขับรถไฟแล้วกลับบ้านเลย
ใช่
ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อองแอง
ลอยตั้งนานนึกว่าไม่มีอะไร
เขาห้ามจ้องนะถ้าจ้องมันเอาเลยนะเนี่ยมันมองแล้วถ้าคุณลองจ้องอย่างเงี้ยมากๆอ่ะเดี๋ยวมันจะพุ่งเลย
เพราะว่ามันป้องกันตัวนึกว่าไอ้ที่แม่งเอาเนี่ยเราต้องมีความเมตตากรุณาให้มันพี่ควับ
ใช่ใช่ใช่
วันนั้นพระเกจิแต่ไม่บอกชื่อนะ
ครับ เรื่องเล่ามาอีกแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแล้วไม่จบอยู่ไม่กี่อย่าง คือพระโดนเสือแดกแน่ๆยืนท่องเลยได้5 นาทีไป
เออครับเสือไปเลย
หลวงพ่อไปกับเสือ
อ๋อเสือข้ามไป
ไอ้เสือข้าไปแดกซะ
สะพานจระเข้ที่ยาวที่สุดในโลกนะอันนี้คือลุงยาวนะครับ
เนี่ยฮะ
ใช่ลุงยาวแต่แกไม่บ่นร้อนอะไรนะคือนอนสบายแล้ว
นอนสบายแล้วตอนนี้แกยังอยู่ไหม
หุยไปนานแล้ว
อ๋อมันคือตำนานของเขาว่างั้นเถอะ
ตำนานเอ้ยผมไม่แน่ใจว่าตายนะแต่ผมคิดว่าตายแล้วล่ะ
ไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะ
ใช่ อันนี้มาใหม่ให้ไก่จระเข้
แล้วโครงอย่างนี้อร่อยด้วยซื้อกลับบ้านได้ไหม
เอาไปต้มฟักได้
ใช่ต้มฟัก
อ๋อให้ตรงไหนก็ได้ใช่ปะ
มีเศษไหม
โครงกี่บาทครับโครงเท่าไหร่50 บาท
โหมันต้องมีเอา
มีอยู่แล้ว50แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
หน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
หรือจะให้ติ๊บจระเข้ไปเลย
อ๋อโยนลงมาข้างล่างอะเหรอ
จะได้โชคดีไง
มึงเอาความเชื่อจากไหนเนี่ย มันกินไหมฮะ
โอ้ มึงลงไปมันยังกินเลยไม่ตะไก่50เฮ้ยถือว่าอันนี้เป็นอันให้อาหารอันใหม่นะที่เพิ่มเข้ามานะ
นี่ โจเฉาโจเฉามาเศร้าทั้งวันเลยสัตว์
โจโฉด้วยครับผม
โจเฉาเศร้าทั้งวันในตัวนี้
ใช่เอาไปตากแดดเดี๋ยวก็สดชื่น
กูต้องตกตรงไหนเนี่ย
แหนแหนแหนจุ่มน้ำมายกจุ่มน้ำมายกขึ้น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
กูว่าตรงนี้แม่งมีแต่เต่าอ่ะ
ตรง นู้นดีกว่า
กูว่าตรงนี้แม่งมีแต่เต่าอ่ะกูว่าเปลี่ยนดีกว่าว่ะตรงนู้นเลยดีกว่าตรงนู้นเลยดีกว่าตรงนู้นตรงนู้นไปนี่คุณดูไอ้นี่แม่งรู้
ไอ้เหี้ย นู่นตรงนู้นที่มันมองอยู่อะ อยู่ว่าอะไร อุ้ย
เห็นไหม
ให้มันยกตัวได้นะแต่เขา
ใช่ใช่ใช่มันยกตัวได้แบบเมตรหนึ่งอะไม่บูมไม่บูม คุณดู ไม่บูมไม่บูม
ให้มันตั้งตัวหน่อยขึ้นมาขึ้นมาไอ้หนู
โอ้มึงจะไม่ขยับตัวหน่อยเหรอวะเอาขยับหน่อยดิวะโอ้มึงติดนิสัยอะเนี่ย นี่มึงติดนิสัยมากเลยเนี่ย
ถ้าไอตัวนี้ไม่กินนั่น Q2 นะ Q2 Q3 นะมาเต็มเลยเห็นป่ะ
เฮ้ยผมว่าไอ้ตัวนี้แม่งหิวว่ะพี่
มาแล้ว เฮ้ยเนี่ยเห็นนะมันค่อยๆขยับตัวนะแม่งไม่รู้เรื่องเลยนั่นน่ะเฮ้ยมาเต็มเลยว่ะ นี่ก็มาเนี่ยเฮ้ยตัวนี้มาล่อตัวนี้มาหน่อยมันล่อตัวนี้หน่อย
เฮ้ยพี่ แม่งเอาแล้วแม่งเอาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันงับกันวะ
เฮ้ยแม่งไม่ทัดทางกันว่ะพี่
เดินละเดินละเดินละ นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
โอ้ยเชี่ยมันเยอะ
เฮียแม่งจะงัดขึ้นแม่งไม่ให้ว่ะ
เฮ้ยแม่งไปเลยอะไอ้นี่บอกโอ้โหอ้าปากฟรีเลยทีนี้
แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอถึงไม้บูมสัมภาษณ์กัน <laughs> อยู่มากี่ปีแล้ว <laughs> เพียนน่าดูภารกิจวันนี้หลักๆคือเรามาดูตำนานในการโชว์
จระเข้
จระเข้นะครับแล้วเดี๋ยว
นั่งรถไฟพอ
พอเฮียไม่ไหว
ผมว่าให้สวนสัตว์เขาได้เตรียมตัวเพราะเพิ่งเปิดมา10 วัน
ใช่ใช่โอเคไป
เรามาเช็คหน่อยเดียวนิดเดียว โอ้โหภาพนี้แม่งคลาสสิกว่ะ
เฮียแม่งคลาสสิกชิบหายนะ
ภาพนี้คือภาพเด็กๆกูเลยนะ
ใช่ยุค 90 ของเราที่แท้ทรูเลยนะ
ของจริงอ่ะของจริงเนี่ยแล้วเด็กแม่งอยากกินไอติมมั่งกินโค้กรอ
แล้วกินไอติม มีแบบมาเป็นครอบครัวมี
นะ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราจะเห็นหมดเลย
เชื่อป่าวว่าตอนที่เขา peak ๆอ่ะไม่มีที่ยืนนะเว้ย
ไม่มีที่ยืนก็ไม่มี
แล้วก็ยืนเต็มข้างล่างหมดเลยข้างล่างก็ยืนเต็ม
ใช่ ไม่มีและไอ้ขอบข้างล่างอะเต็มหมดนะโหแม่งสุดตีน
รู้สึกว่าเขาจะมีถ่ายรูปกับจระเข้นะ
มันชื่อวงอะไรวะพี่
มัน
น้ำพุมาแล้วน้ำพุมาแล้ว
มาแล้วฮะ
พุมาแล้ว
เปิดน้ำเพื่อให้พื้นมันเย็นหน่อย
ครับผมครับสวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านครับยินดีต้อนรับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับเข้าสู่ครับบรรยากาศการแสดงโชว์นะครับการต่อสู้และจับจระเข้มือเปล่าครับ
จระเข้จะได้ไม่โกรธ เวลาลาก ไอสัตว์ถ้าร้อนไม่ได้โกรธนะจระเข้โกรธนะ
ขนาดคนอยู่ในรถเปิดแอร์ยังเย็นยังโกรธเลยโถ่ไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาปิดไปละเปลืองน้ำ
ยังโกรธเลย
แล้วก็ขอ
การ
ขี้เหนียวขี้เหนียวน้ำประปา
แนะนำผู้จัดการแสดงท่านแรกครับนี่น้อง
ประปาไม่เห็นใจ
มาแล้วฮะ
บอลนุ่มน้อยวิสูตรครั
มาแล้ว
มาครับมาครับ
บ
โอ้คลาสสิกคลาสสิกคลาสสิก
คลาสสิกคลาสสิก
การแสดงชุดแรกฮะ
เลือกก่อนเลือกตัวก่อน
โอ้ น้อยสมพงษ์ครับนักแสดงท่านที่สองของเรานะครับ
เผลอตกไปแล้วเฮียเลยนะมึง
ตบอยู่คนเดียวเลย
เอาละครับก็มีฉายาครับแขนซ้ายลายไก่ทองครับ
อะไรนักหนาเนี่ย เลือกซ้ายละกวาด
อ๋อวิดน้ำอาบน้ำเล่นก่อน
เอาละครับสองหนุ่มเราพร้อมแล้วครับไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนครับก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงโชว์กันครับโอเคครับลุยกันเลย
ไม้ไผ่อันไหน ไม้ไผ่อันไหนดี พร้อมหรือยังเฮ้ยเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วแต่นี้ติ๊งติ๊งเตียวเขาจะเลือกตัวไหนนะครับเขาเลือกตัวไหน
แต่
อุ้ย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 
เอ้ยอุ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 ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแม่งดุกันนี่หว่าเช็คของนี่หว่า
ดู
อุ้ยฟาดจระเข้ฟาดหางนี่แต่ตรงนู้นมานะ
น้อยสมพงษ์เรา
เฮ้ย
ตรงนู้น
ชูช้าง
มาแล้วตัว
มาแล้วนะ
มาขึ้นมา
นี้มาแล้ว
ตรงนู้นมาแล้วนะ
แล้ว หลบหลีกดีกันสองลูกของเราฮะ
ลากเลย
โอ้
เฮ้ยไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ย
แม่งไม่ยอมแม่งสู้ว่ะตัวนี้
ทางด้าน กันเลย
โอ้ลากเป็นหมาเลยฮะลากเป็นหมาเลยครับ
โอ้โห ลากเป็นรถเข็นผักเลย อุ้ยสั่งได้เว้ยเฮ้ย
เปิบ
ก็ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว
เขาเอาตัวดุ
อ๋อเขาจะเอาตัวดุให้ได้ฮะ ไม่มีแบงค์เลยนะครับ <laughs> แล้วยูนิฟอร์มอ่ะ ไอเสื้อกั๊กอ่ะใช่มากเลยนะ
ต้องเป็นอันนี้เลย
แม่งใช่แบบโคตรใช่อ่ะ
อุ้ย
ไอสัตว์สะดุ้งโหยงเนี่ย
เนอะ
ไม่งับแน่
นิดเดียวเองนะน่ะนิดเดียวเองนะ
แม่งนิดเดียวเว้ย เดี๋ยวเราจะรอช่วงที่เขาเอาหัวเข้าไปนะครับ
เสียวว่ะ
ผุบผุบโผล่นะครับ อะไรที่แหย่เข้าไปได้เรามักจะเสียวตลอด
ครับ
นะครับ
ครับ <laughs> รายการนี้เด็กเยาวชนดูเยอะอย่าไปพูดคำหยาบ
เอาแล้วครับ
ตัวนี้น่าจะอารมณ์ดีดึงขึ้นมาได้ฮะ
คือเฮียถ้าแกะดูดี
ครับให้ลูกน้อยพิสูจน์ว่า
นี่ต้อง entertain
ขึ้นสู่ด้าน
ในสถานการณ์ที่อันตรายมากนะ
ใช่
พูดจะลืมนะ
เสียวเนอะเมื่อกี้โบ๊ะเมื่อกี้เสียวอะ
มันจะไปมันจะไปมันจะไป
แล้วไปแล้ว
ครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งครั้งครับ
สองคนให้ใบเดียวเหรอ
โอเคครับออกมาได้อย่างปลอดภัยครับน้อยที่สุดครับ
ไอ้เหี้ยเสียวขนาดนี้กูไปกินป๊อกป๊อกดีกว่า
ครับอย่าเพิ่งโยนรางวัลมานะครับนักแสดงเราหัวออกก่อนนะครับแล้วค่อยโยนรางวัลนะครับ ชื่อ
ว้าว อุ้ย
โอเคครับปลอดภัยครับ
ไอ้เหี้ยเส้นเลือดในสมองจะแตก
โอ้ ชื่อ โอเคครับออกได้อย่างปลอดภัยครับน้อยส่ง
ผมไม่เกณฑ์จะขึ้น
โอเคครับออกได้อย่างปลอดภัย
สุดยอด
ถ่ายไวๆครับถ่ายไวๆจระเข้ตัวใหม่จระเข้ตัวใหม่
เฮ้ย
จระเข้ตัวใหม่ โอ้โหจระเข้ตัวใหม่โอ้โหไปแบบไม่มีร่องรอยเลยตัวนี้โอ้โหไปอย่างกับจระเข้ดูดำน้ำอีก
โอเค
อุ้ยกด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 
พร้อมหรือยังครับคุณน้อยวิสุทธิ์ ขึ้นมาแล้ว สองหนุ่มสองหนุ่มครับจากบริษัทฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการครับ
ดูครับฉากนี้ฉากในตำนานฉากในตำนาน
นี่ไง
เอาละสำหรับผลงานการแสดงโชว์การต่อสู้และจับจระเข้ในรอบนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ
จบโชว์ครับ
หรือว่าถ่ายรูป100เอาไหมเอาไหมถ่ายรูป100
อุ้ยอุ้ยนั่นไงถ่ายภาพกับจระเข้
กูว่าต้องลงอ่ะ
เฮียต้องลงว่ะ
ป่ะเดี๋ยวลงดูก่อน มึงไหว้ใครอ่ะ
ฮะ
ฮะมึงไหว้ใคร
พี่เขาขำไอ้มึงไหว้ใคร
เดินขำ
ไอ้เหี้ยครั้งแรกเลยแต่เกิดมาไอ้สัตว์เฮ้ยคุณลงไปในบ่อจระเข้นะเฮ้ยเฮ้ยกูว่าอย่าเพิ่งลงไปหมดดีกว่า เดี๋ยวเผื่อมีอะไรได้ขึ้นได้เฮ้ยดูข้างหลังดิ
เขาไม่จู่โจม
เฮ้ยเคลียร์มึงเคลียร์ข้างหลังกันดิ
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว ลงไปได้เลยไหมครับ
เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อนเลย
แป๊บนึง ขึ้นก่อนเลยถอยเลยถอยเลย
ขึ้นหลายๆก้าวเลยคือนี่คือครั้งแรกตั้งแต่เกิดมาแล้วลงมาในบ่อจระเข้
ใช่ครับ เฮ้ยมันถอยหลังมาว่ะ
เอากล้องมาเลยครับพี่
นี่เดี๋ยวเขาถ่ายให้เดี๋ยวเขาถ่ายให้
เดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายให้เดี๋ยวนะถ่ายให้ไปเรื่อยนะ
เนี่ยถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อย
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
โอเคครับนั่งลงครับนั่งลงนั่งลงครับพร้อมเรามองกล้องเลยครับ
นั่นแหละครับถ่ายวิดีโออย่างเดียวพี่โอ้โห เอ้ยอย่าแตะ ไอ้เหี้ย
จริงๆก็ไม่เป็นไรโอ้โหตกใจหมดเลย
โอเค
เท่าไหร่ครับ
สองคนนะ200อ๋อ100
100ไก่ทองป่ะ
หรือว่า
ถ่ายกับไก่ทองด้วย
เรา จะสไลด์แล้วไปจูบ
เอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยวบอกเขาให้
รีวิวได้นะครับแต่เป็นอันนั้น
เดี๋ยว
ไม่น่า ไม่น่าเหรอ
ไม่น่ารีวิวอะไรนะ
ไม่ที่กูไม่ให้มึงแตะเพราะว่ากูอยู่ในช่วงปากเขาไง
อ๋อ มันกัดแล้วพี่
ไม่ครับ
อ๋อเขาผูกปากไว้
นี่
โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว
พี่รับจากมือผมหน่อย
เฮ้ย
อุ้มอย่างนี้แหละพี่จับตรงคอครับ
อุ้มอย่างงี้ใช่ไหม
ไหนคุณลองไหนก็ลอง ไหนลองจระเข้ฟาดหาง
อุ้ยสะบัดไม่ได้เดี๋ยวมันตีเดี๋ยวมันตี
อะไรพี่
เอากลับบ้านเลยครับ
พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะ โคตรสุดยอดเสียวตลอดเวลาคอมพีนะวันนี้
เอาถ่ายไหม
ปะโถ
เอาไปโปรโมทด้วย
ปะโถแล้วก็ถือมันต้อนรับจะได้ตกใจหมดเลย
อันนี้น้ำเค็มนะครับ
เอาเลยพี่
ตัวนี้เมื่อกี้น้ำจืด
อ๋อน้ำเค็ม
อ๋อ อันไหนดุกว่าเลยน้ำเค็มน้ำจืด
อันนี้จะดุกว่า
น้ำเค็มเหรอ
ครับน้ำเค็ม
และที่แบบอยู่ในบ่อ
อันนี้น้ำจืดในบ่อจะมี3สายพันธุ์ครับ
ที่ดูดุก็คือน้ำเค็ม
มีทั้งน้ำจืดน้ำเค็มแล้วก็ลูกผสม
เอาเลยครับ
อืม
โอ้ย
เวลาโชว์มานี่ดูอาการมันหรือว่าเราฝึกมันอะผมอยากรู้
ฝึกดูอาการเหรอ
เราต้องดูอาการเขาด้วย
ลองดูอาการมันใช่ป่ะ
ขอดูอาการ
เขาก็หงุดหงิดมีเหมือนกันแหละครับ
อ๋อที่แบบเล่นมันไม่ได้ที่คืออันนั้นเล่นไม่ได้แน่
เราก็จะไปฝืนเขา
คุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเราได้ลงไปบ่อนึงที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กอะก็เอาคือดูฉากเนี้ยอ่ะดิ
จริงๆเมื่อก่อนตรงเนี้ยเต็มหมดนะเนี่ยเราข้างบนข้างล่างเต็มหมดเวลาโชว์
พี่ นี่แม่งเติมเต็มวัยเด็กสัตว์เลยนุ้ยแต่ว่าที่นี่เขาก็อยู่ในการควบคุมของผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกก่อนนะครับคือพี่เขาสุดๆอาจจะดูแวบๆส่วนอื่นนะแล้วกลับบ้านกันวันนี้
ใช่ ใช่ใช่ เขาจะกันให้เราด้วย มันจะมีสองสามอย่างที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ใช่ป่ะ
อะไรอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าช้างอะยังมีโชว์อยู่ไหม
เหรอ
หรือว่ามี ช่วงก่อนมันจะมีโชว์ช้างโชว์จระเข้แล้วก็นั่งรถไฟที่เป็นไฮไลท์
ไป
ไป
เอาสุดท้ายนะท้ายๆนะ
สุดท้ายครับเพราะ after โควิดมาสัก2-3 ปีเนี่ยน่าจะอะไรก็นิ่งขึ้นเยอะ
มันไม่ง่ายนะ
ใช่
เวลาแบบทุกอย่างแบบต้องเซตระบบใหม่จากโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันมีหลายปัจจัยมันสัตว์ด้วยอะไรด้วยใช่ป่ะ
ใช่ โหแต่เมื่อกี้แม่งคลาสสิกแบบ
อย่างเฟี้ยวเลยนะเราดูแล้วเราอมยิ้มอะแสดงว่าแบบมันมี
มีพลังอะไรบางอย่างใช่
อะไร work เข้ามา
บ่ไปน้ำผู้ข่อยบ่รถว่างอยู่ได้นี่
ครับ
ฮะเจ้าบ่ขี่รถเล่น ใส่หอมมัน
ตัว
การ์ตูนอุ้มไปอุ้มมา
นี่ลานแสดงช้างนะเนี่ย
ผมว่าไม่น่ามีลานแสดงช้าง
ไม่ได้ดูเหมือนกันแต่ว่าเหมือนมัน
ไม่มีป่ะ
อย่างที่พี่บอกอะคือที่ดูเนี่ยเหมือนเขายังเซตระบบอยู่บางอย่าง
ยังเซตระบบอยู่ยังเซตอยู่
เพราะว่าถ้าตามที่เราดูเมื่อกี้เขาบอกว่า เปิดได้ตั้งแต่วันที่ 1เอง
10 วัน วันที่1 นี่
ตอนนี้เรามาเที่ยวณปัจจุบันเนี่ยวันที่9
9วัน เปิดมา9วัน
เปิดมา9วันเองนะครับจากระบบทั้งหมดที่ไม่ได้เปิดเลยก็ดูแล้วตอนนั้นก็จะล้างๆหน่อย
ใช่ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะนอกจาก
หนึ่งไฮไลท์ครับ
จับจระเข้เนี่ยมีช้างนั่งเก้าอี้เนี่ยแล้วก็
แล้วก็มีมันมีอะไรอีกไหมที่นอกจาก
อีกอันหนึ่งนะที่ผมจำได้คือทุกคนต้องมันเป็นเหมือนภาพจำของฟาร์มจระเข้คือประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
เหรอ
เวทีร้องเพลงลูกทุ่งของฟาร์มจระเข้
อ๋อเหรอ
ก่อนคุณจะไประดับประเทศหรือพวก
ต้องมาที่นี่ฮะ
ต้องมาที่นี่ต้องผ่านกำแพงนี้ให้ได้ก่อน
ไอ้เหี้ยแปลกชิบหาย
เพราะตรงนี้ของแข็งหมดที่มา
เหรอ
แข่งแล้วเขาจะเสาร์อาทิตย์เขาจะมีวงดนตรีลูกทุ่งแท้ๆ
อ่าฮะอ๋อพี่
ที่เครื่องเยอะๆมาโชว์
นั่นน่ะแต่ว่าเขาจะมีให้เดินช้างอะไรพวกนี้นะครับเหมือนไปอยุธยา
อ๋อมีให้เดินมีเดิ น นั่ง ใช่ใช่ใช่อ่ะ
นะครับก็ขี่ช้างโอ้ตัวนี้ผอมเชียว
เอ้ยตัวนี้
ตัวนี้ยืนอยู่นี้
น่าจะยืนเฉยๆแล้ว
ไม่
ไม่รับอาหารอะไรละช่วงนี้น่าจะช่วงนี้ละ
ตอนนี้ เหมือนน่าจะละสังขารป่ะ
ผมว่าใกล้ละลอกคราบละ
น่าจะเป็นช้างปฏิบัติ
ใช่ใช่ช้างปฏิบัติธรรม
ช้างปฏิบัติ
อยากโดดน้ำอ่ะเฮีย
ผมขอสุดท้ายลงไปซื้อกางเกงนะครับนี่ก็
กางเกงอะไรนะ
กางเกงจระเข้
กางเกงจระเข้
กางเกงจระเข้ขายฮะ
เขาจะเก็บไว้ใส่ไงเต็มตู้เลย มึงก็ถามเลยนะ นึกว่าป้าเก็บไว้ใส่เอง100 กว่าตัว
ทำไมมึงคิดว่าป้าต้องสะสมไงเฮีย
อ๋อ
ผมขอสีเขียวฮะสีเขียว
อ๋อมีสีเขียวด้วย
มีสีเขียวด้วยจระเข้ต้องสีเขียวอันนี้ยังไงเป็นไง
อ๋อไม่ต้องถามไม่เอา
มันในรูปแบบเสื้อโปงลางเลย
ครับเสื้อโปโลฮะ
โอ้ สีเขียวกับสีดำครับโอ้โหเนี่ยนะไม่ต้องเกงจระเข้ว่ะเกงช้างไม่เอาแล้วนี่ไปเอาไปด่าเขาอีกเดี๋ยวก็โดนด่าอีกกู
เออ ไม่เอาเอาแล้ว เจอกางเกงจระเข้แล้วจดลิขสิทธิ์แล้วนะม
ลิขสิทธิ์เขาเลยลิขสิทธิ์เขาเลยอันนี้มีลิขสิทธิ์ของเขานะครับ
ี เพิ่งเปิดได้9 วันเนี่ยป้าใช่ไหม
จ้ะ
เปิดได้9 วันเองครับ
จ้ะป้าหยุดมา5
แต่คน
ปีอะ
หยุดมานั่นไง
หยุดมา 5 ปี
หยุดมา5 ปี
ป้าหยุดตั้งแต่63อะ
โอ้
เนี่ยป้าตกงานมา
นั่นไง แต่ตอนนี้เปิดแล้ว
เปิด9 วัน
เขาเรียกว่าค่อยๆเต็มระบบเรื่อยๆ
จ้ะแล้วก็ค่อยเอาอะไรมาเรื่อยๆอาจจะให้เขาเอามาทีเดียวมันไม่มีเลย
นะครับค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆค่อย
อืม
ๆต้องบอกว่ามากันเยอะๆจะได้เปิดเต็มระบบ
มาเยอะๆจะได้มีตังค์ไปซื้อของ
มาเยอะๆมาเยอะแล้วดูมาถึงปุ๊บซื้อดูลายเขาดู
อ๋อเฮ้ยเท่นะ
เห็นป่ะเป็นแบบว่า
นี่คนจับพาน
ใช่
จระเข้
ไก่ทองอ่ะไก่ทองอ่ะ
อืม
นี่ เดี๋ยวสวยนะขอบคุณครับป้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า นะครับ
วันนี้ถือว่าจบทริปโอเคครับวันนี้ข้าวแกงป๊อกๆแล้วก็มา
แล้วก็มาปิดด้วยฟาร์มจระเข้
ฟาร์มจระเข้นะครับเดี๋ยวว่ากันคลิปหน้าเต็มอิ่มครับฝากมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผมที่นี่นะครับไป
เต็มอิ่ม ครับ เฮ้ยเสื้อดอนผีบินว่ะ ตกเสื้อดอนผีบินไหม
เสื้อดอนผีบินเด็กอนุบาลเลยใส่หมดตอนนี้ดอนผีบินไม่ได้เงินเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
<laughs> ดอนผีบินจริงบอกโอ้ย <laughs> ซื้อพี่บ้างเถอะ อ่ะครับไป
ไปไปไป